สวัสดีค่ะ วันนี้108 Ribbon จะมาสอนวิธีการพับเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปน้องปลาค่ะ หน้าตาทรงก็จะประมาณนี้นะคะ หน้าหักๆหน่อยค่ะ น่ารักน่ารักดีนะคะ ลองมาทำกันค่ะ ไปค่ะ เริ่มเลยนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นนะคะ ทั้งหมด 3 เส้นค่ะ ตัดความยาวที่ 50 เซนติเมตร เอามาแบ่งพับครึ่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็มาเริ่มพับกันแบบนี้เลยค่ะ ลองดูกันช้าๆนะคะ ม้วนลงมาค่ะ พับขึ้นไปค่ะ เราก็สอดปลายค่ะ ล็อกริบบิ้นค่ะ เป็นทรงนี้เลยค่ะ ทำให้หมดทั้งเลยนะคะ ทั้ง3เส้นเลยค่ะ ทำครบแล้วนะคะ เอามาวางซ้อนกันค่ะ วางทับแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นรูปแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ติดสกอตเทปหน่อยนะคะ มือใหม่หัดทำริบบิ้นมันก็จะได้ไม่เด้งออกจากมือจาก ฐานนะคะ แบบนี้ค่ะ เริ่มทำกันเลยนะคะ ดูช้าๆนะคะ ดูไม่ทันกดสต็อปไว้ค่ะ หยิบข้างขวานะคะ สีชมพูค่ะ พับมาแบบนี้ สีเขียวก็ซ้อนกันแบบนี้ค่ะ ต่อมาด้านซ้ายนะคะ หยิบสีฟ้าค่ะ วางทับแบบนี้เลยค่ะ สานสลับกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะ หยิบสีฟ้าเส้นในค่ะ พับไปทางซ้ายนะคะ วางสลับกันแบบนี้เลยค่ะ ใช้นิ้วประคองไว้นะคะ อีกเส้นหนึ่งก็วางสลับกันเลยค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ ต่อนะคะ สีชมพูค่ะ ฝั่งขวามือนะคะ วางข้างหน้าสีเขียว ซ้อนไปข้างหลังสีชมพูค่ะ สีเขียวเส้นนี้ก็วางซ้อนขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ สานให้เป็นทรงนี้เลยนะคะ ดูทันไหมคะ วางเหรียญลงไปค่ะ ต่อไปนะคะ หยิบสีเขียวเส้นริมสุดนะคะ ฝั่งขวามือพับลงมาแบบนี้ค่ะ ซ้ายมือก็จะเป็นสีฟ้านะคะ วางสลับกันแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้ใช้มือประคองจับเอาไว้นะคะ เก็บปลายกันเลยค่ะ เก็บตามแนวเลยนะคะ ส่วนหัวนะคะ ดูดีๆนะคะ สีชมพูสอดรูแนวนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็เก็บปลายนะคะ นี่ได้เป็นทรงปลาแล้วค่ะ เป็นไงคะ ง่ายไหมคะ ประหยัดริบบิ้นด้วยนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ ค่อยๆดึงสวยๆนะคะ ทำใหม่ตัวแรกๆ 2ตัวแรกก็จะไม่สวยนะคะ แต่ถ้าเราทำบ่อยๆ มันก็จะสวยค่ะ ใช้ริบบิ้นสีพื้นนะคะ ใช้เนื้อแข็งค่ะ อันนี้เป็นริบบิ้นตาเพชรค่ะ ลองไปฝึกทำกันดูนะคะ ดึงค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ เวลาเก็บปลายก็ค่อยๆเก็บค่ะ เก็บสวยๆนะคะ เร่งภาพนิดนึงนะคะ ตอนสอดปลายเราก็สอดตรงรูริบบิ้นสวยๆนะคะ นี่ค่ะ ดึงให้กระชับเลยค่ะ ใช้ครีมใช้แหนบช่วยดึงนะคะ ริบบิ้นเราจะได้ไม่ช้ำ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ส่วนตัวนะคะ ต่อไปเราจะมาทำหางกับครีบกันค่ะ ใช้กาวสองหน้านะคะ เอาริบบิ้นมาวางขึ้นแบบนี้ค่ะ อันนี้ต่อริบบิ้นทำหางนะคะ เสร็จแล้วพับครึ่งค่ะ ตัดปลายเป็นโค้งๆนะคะ ตอนตัดหางนะคะ ตัดโค้งแบบนี้ขึ้นมาก่อนค่ะ แล้วก็โค้งลงมานะคะ แล้วก็โค้งขึ้นไปค่ะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะ สองชิ้นนี้ที่เหลือนะคะ เราก็ใช้ทำครีบค่ะ นี่ค่ะ กางออกมามันก็จะเท่ากันแบบนี้เลยนะคะ หางสวยๆค่ะ ใช้ครีมใช้แหนบนะคะ เปิดรูค่ะ ยัดลงไปนะคะ ตอนยัดลงไปตอนสุดแล้วอะตอนเรากางออกหางมันจะฉีก เราแก้ด้วยการใช้กรรไกรตัดปลายนิดนึงค่ะ ลองดูดีๆนะคะ หรือใครไม่อยากตัดก็ใช้หยอดกาวช่วยเลยก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ปลายหางมันจะฉีกออก เราก็ใช้ปลายกรรไกรตัดปลายนิดนึงค่ะ นี่เราก็ดันเข้าไป หางก็จะเป็นทรงนี้เลยค่ะ หยอดกาวช่วยติดเพิ่มความแข็งแรงได้นะคะ วิธีทำครีบปลานะคะ เอามาวางซ้อนกันแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ตัดโค้งๆค่ะ หงายท้องปลาขึ้นนะคะ สอดครีบลงไปค่ะ เราก็ใช้หยอดกาวนะคะ ติดเพิ่มความแข็งแรงก็ได้นะคะ หรือใครจะติดกาวสองหน้าก็ได้ค่ะ ส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะ เราก็จะติดสูงขึ้นมาชั้นหนึ่งค่ะ แหย่เข้าไปนะคะ ก็ติดลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัดแต่งครีบหน่อยนึงนะคะ ให้มันสั้นๆหน่อย เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็ไปติดลูกกระตา ลูกกระตาก็จะใช้ประมาณ2มิลนะคะ ใช้ลูกกระตาเล็กๆก็พอค่ะ ถ้าใช้ลูกใหญ่ๆ ลูกโตก็จะเป็นปลาทองได้นะคะ นี่ค่ะ น้องปลาของเรานะคะ ง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ ลองหัดพับดูนะคะ สำหรับวันนี้ริบบอนก็ขอจบวิธีการพับเหรียญโปรยทานเป็นรูปน้องปลาเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ